ก็เห็นอยู่นี่ ว่าไอ้หนานินตามาทำร้ายพี่ทำไมเจ้าไม่ห้ามไว้ล่ะน้อง
แล้วจะให้หม่อมฉันห้ามเจ้าพี่ยังไง นี่เมื่อเสด็จพี่นะ ไปรังแกเขาก่อนก็สมควรแล้วที่จะโดนแบบนี้
ขอบคุณครับ
หม่อมฉันว่ามันยังน้อยไปซะด้วยซ้ำ
เร็วดี เจ้าพูดอย่างนี้กับพี่ใช่ไหมวันนี้ พี่จะบอกอะไรให้เจ้ารู้นะว่าพี่ทัศยุ แอบชอบเจ้ามาตั้งนาน
พูดอะไรแบบนี้
วันนี้แหละ
ไม่
พี่จะเอาเจ้ามาเป็นเมียของพี่
เสด็จพี่ นี่มันจะมากแล้วนะเพคะช่วยด้วย
เร็วดี วันนี้เจ้าไม่รอดฝีมือพี่แน่หรอก
เจ้าพี่อารยาช่วยหม่อมฉันด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
ตกลงด้วยคำพูดไม่รู้เรื่องเลยใช้กำลัง
ช่วยด้วยเจ้าพี่อารยาช่วยด้วย
โอ้ เฮ้โอ้
เฮ้
เร็วดี
ช่วยด้ว
เยอะ
ย ช่วยด้วย
เฮ้
อ้าวเฮ้ย เราเร่งมอนิเตอร์คู่หน้าหน่อยคู่หน้า
ด้วย
ทุกตัวเลยไหม
เจ้าพี่อารยาช่วยด้วย
เร็วดี
เรวดีร้องเรียกอารยันให้ช่วย อ้าวเฮ้ ถ้าเทวีเป็นอย่างไรครับชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
เจ้าพี่ ช่วยหม่อมฉันด้วย
เร็วดี
เดี๋ยวสักครู่จะพบกับผู้นำทีมงานทั้งชายและหญิง
เจ้าอยู่ไหนพี่มาน้อง อาริยัน
เอาอีกแล้ว เรื่องยังไม่ทันไปไหนมึงไล่ปั้มเขาเยอะเนี่ย
เดี๋ยวฟันปากกันเนี่ย
เก่งจริงตัวแค่เนี้ย
เป็นที่นิสัย หรือใครเขายุ
โอ้สันดาน
เจ็บใจนะเฮ้ย
จงช่วย
เดี๋ยวปากดี
ระบุ กล่าวขาน
นี่เจ็บใจนะเจอพระเอกช่วยทุกเรื่องเลยกู
นี่ทัศยุ น้องท่าน
ทีหลังก็เป็นพระเอกดิ
ทำกับคู่มั่นของพี่
เป็นแค่คู่มันอย่าสำคัญให้มากกูก็มีสิทธิ์รักควรรู้
ทัศยุ
กูรักเนื้อเย็นมึงก็เห็นอยู่อยากจะได้ยอดชูบ่งชี้
เขาไม่ชอบ
มีปัญหาหรือไม่
พอพูดดีๆแล้วมันไม่ได้
ไม่ฟังเว้ย
คงจะต้องใช้
เก่ง
กำลัง
เก่งจริง
ต้องสั่งสอน น้องเสียบ้างไม่น้องมากลาง
ระวังตัวนะพงษ์ท่าน
ไม่ฟังคำใครให้กูไม่โอเคเพราะอยากได้ ไม่เลวดี
ระวังตัวนะพงษ์ท่าน
เฮ้ยอาริยัน
ระวังพระองค์นะเพคะ
เมื่อขวางทางไว้มึงอยากตายเลยวะ
อ้าวเฮ้ย
อย่าสั่งสอนเจ้าเอง
ดูเรื่องมอนิเตอร์ทุกตัว
ทัศยุ
เข้ามา
อีกนิดเดียวใช้ได้ อ้า
เสด็จแม่
วเฮ้ย
เก่งและก็แพ้
เสด็จแม่ไม่ใช่ค่ะเสด็จแม่